ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ย่างตูดไก่ครับผม กำลังหมักทิ้งไว้ ทางนี้ก็เป็นลวกครับผม ลวกพวงไข่พี่น้อง ใส่หัวข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมๆ ครับ ว่าสิมาเฮ็ดยำเอา ยำพวงไข่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นหมกพวงไข่เด้อพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นพริกแห้ง กระเทียม หัวหอม ใส่ต้นหอมนำ แต่ว่าผักอันนี้เฮาบ่มีก็บ่ต้องใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดทันได้ตูดใส่ครับผม หัวข่าตำใส่ให้มันละเอียด หอมๆ เดี๋ยวสิมาปรุงเลยครับ นะครับ พริกไทยดับกลิ่นพี่น้อง อันนี้เฮาก็ใส่แล้ว รสดีครับ พอประมาณ ตามด้วยผงนัวครับผม น้ำปลา น้ำปลาร้าครับ รสชาตินัวรึกนิดๆ ความหอม เกลือใส่จักหน่อย เดี๋ยวหาเบิ่งผักในตู้ก่อน มีบ่ นะครับ นี่มีสดๆ เลย ดับได้สุดยอดครับผม ดับกลิ่นคาว ซีลาวครับ คนเลยพี่น้อง ให้เข้ากัน เฮาค่อยมาห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็ไปนึ่งครับผม นึ่งสุกแล้วก็สิมาเข้าอบเข้าย่างบาดจักหน่อย เพิ่มความหอมเข้าไปอีก คันมีผักอีตู่ใส่นี่ โอ้ สุดยอด อีตู่บ่มีบ่ต้องใส่พี่น้อง เดี๋ยวมาขอคนก่อนนะครับ ซีมเบิ่งแล้วพี่น้อง ได้แต่ความหอม ขาดความเค็มลึกๆ นี่ ใส่หยอดเกลืออีกจักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวสิไปห่อบาด แต่ว่าหอมๆ พี่น้อง ขนาดทันสุกเด้อดิ ขนาดนึ่งแล้วทันย่างครับ เป็นพวงเลย โอ้ ข้าวเหนียวถ้วยเด้อ ถ้าบ่ได้มาครับ ข้าว กินข้าวเจ้า ข้าวสวยเอามื้อนี้ โอเคครับ เดี๋ยวสิมาห่อเลยบาด ทางก็เป็นไข่ลวกครับผม นะครับ ห่อหมกแบบสะใจพี่น้อง ใหญ่ๆ เลย นี่ครับ ทางก็เป็นพวงไข่พี่น้อง พวงไข่กับตับครับผม เดี๋ยวมื้อหลังมื้ออันนี้ เดี๋ยวค่อยสิมาผัดครับ พวงไข่พวกนี้มาลวก ลวกต้มเรียบร้อย แล้วค่อยสิไปผัด แซ่บๆ เลยผัดพวงไข่พี่น้อง ทางกำลังเข้าย่างครับ ตูดไก่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาตำบักถั่วนำ ว่ามีบักถั่วมื้อนี้นะครับผม เรียบร้อยพี่น้อง หมกพวงไข่ครับผม ตัวนี้ผมหมกแล้ว ผมเข้าไปอบย่างจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่มความหอม ตัวนี้เป็นลวกพวงไข่ครับผม แต่ว่าตัวนี้นี่ลงไปต้มอีกเด้อพี่น้อง นี่ให้มันสุก ถ้ามันเป็นผักเฮา อ่อมเครื่องในงัวครับผม ตำบักหุ่ง ตอนแรกว่าสิตำบักถั่วล่ะ ก็เลยตำบักหุ่งแล้วก็ทอดไข่ให้จิโน่ ย่างตูดไก่ น้ำจิ้มสามรส จิ้มนี่ครับ เนี่ย จิ้มลวกพวงไข่ครับ แซ่บๆ ด้วยกัน มาครับ แซ่บๆ ด้วยกันพี่น้อง
เหนียวเด้อ
เอาออก พวงไข่ครับ
ปู่ไม่ไปดูจิโน่เตะบอลเหรอ
อันไหนหรอ
แซ่บๆ ด้วยกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศ
ครับหน้า
กี่โมง
นี่หลานมาอยู่นำ
บ่าย 2 บ่าย 2
บ่าย 2 ย่าส่งลอตเตอรี่เสร็จไหมเนาะ ถ้าเสร็จย่าก็จะไป ไม่เสร็จง่าย
หอมไหมพ่อ หอมไหม เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปจับเนาะ
เราบอกเขาทีหลัง
อ้ำ อ้ำ อ้ำ
ผักชีลาวก็มี ต้นหอม
อ้ำก่อน อ้ำก่อน
ผักสะระเน็ดเด้อพี่น้อง มะเขือก็มี เฮ้ย ลวกใส่เคียงหลายๆ เนาะ มันบ่คาวเด้
จ้า จ้า
น้ำจิ้มสามรส
เรากินมาแล้วนี่มันเผ็ดลูก
นี่เอาตัวนี้
ผักไม่ได้ เอาทำไม ผักมันไม่ผักแม่บอกอย่างนี้อันนี้
นะพี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันครับ
แค่ตอน
เวลาขึ้นมาได้ลูก มา มา มา
ตัวมีผัก เฮ้ย น้ำเต็มปากอยู่นั่นแม่ ว่าไว้ก่อน
เนี่ยจ้ะ กลายเป็น
เมื่อกี้
ได้เตะไหมพรุ่งนี้
เตะพรุ่งนี้ แต่รุ่นใหญ่ไม่ได้เตะ เพราะไม่มีคน
ไม่ใช่ไม่มีคนหรอกรุ่นใหญ่ไม่เก่ง
พวกนี้ย่าส่งลอตเตอรี่
เก่งสุด
หืม
ไม่ว่าง
ชนะชนะแฟนชนะ
เนาะ
เดี๋ยว
ก็คอสโก้เปลี่ยนไปย่างให้แกหน่อยอีก
อืมโอเคเอายำนี่เขานี่ในมือนะวะถึงไม่หยอกแค่อย่างนั่นนั่น
หกเหรอเห็นปะ
โอ้
อ้ำอ้ำคนลูกอ้ำอ้ำคนเก่งอ้
เอาครับ
ก็นี่ไงก็เอาเข้าปากนี่แหละอ้ำ
อืม
อ้ำเก่งจังเลย
จิ้มสามรสเผ็ดๆพี่น้อง
เก่งจังเลยลูกอันนี้มันเผ็ดกินไม่ได้ลูกส่วนหัวมันเผ็ด
อืมลองมึงอืม
มันเผ็ดลูก
มันจะดู
เดี๋ยวบ่ได้เปลี่ยนชุดนอนบ่เนี่ยหืมก็เปียก
7 โมง
นี่แหละ
อืมมาลา
กลัวไม่ได้ไปรอบจริง
1 ทุ่ม
ไม่ได้เข้าเฉยเลย
อือฮึ
เข้าอย่างเก่งเก็บ
ตักทอดไข่มาให้น้องหน่อยจิโน่อืมอืมไม่ก่อนไม่ก่อนไม่กินผักมันเผ็ด
ไข่เนาะอืมเริ่มเลยพี่น้องเริ่มย่างเอ้ยตูดไก่ดักไก่อืมอย่าเสีย
อยากให้ไข่ทอดให้ไข่ทอดลูก
เรื่องเมื่อแล้วโคเซ่
พี่ไปกับหาพี่จิโน่เลย
อืมอืม
ใช่ไหมเนี่ยพี่ให้มันบ้านเขาเนี่ย
อืม
ให้มันอึ๊บ
รวบอ่ะ
นะ
โอ้ยจังน้ำเพิงจังอย่างเอามากินกับข้าวแล้ว
มันขึ้นตีต้องทำอะไร3 ทุ่มกินข้าวกินกับอะไร กับน้ำผึ้งตัวไม่จังหมักอ่ะ
ไม่ได้กินน้
ของหวานเนาะ
ขายขนมปังที่เราไป
อืม
น้ำเชื่อเขา
ข้าวขนมปังก็อร่อยเอามาดูเอามาเนี่ยเอามาให้เขาดูด้วยหน่อยนั่น
น้ำผึ้ง
อืมกินกับข้าวเนี่ย
ละ400 บาท
ไหนไม่ต้องเอาเข้าไป
จำน่ะ 400 บาท 1,300 กว่า
กล่องละ400 บาท
400 กว่าบาท โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเขาเรื่องของบอกแบบ
มันจะ พี่เขาบอกลาอยู่พี่ลูก
หืม
นี่นี่นี่แกโน่อยู่ตรงนี้ โอ้ ที่เช้าตัวหมองของยายมันมีสมบัติเฮง
อืม มา <coughs> จิโน่เอาน้องเลย
ยังไม่อิ่ม
หืม
ไหนตาอยู่ไหนตา ไหนตาตานู่นไงตาตาไหนพี่จิโน่อยู่ไหนพี่จิโน่
ใส่ใส่
ไหนพี่จิโน่โอ้นู่นไงพี่จิโน่โอ้โหพี่โน่จิโน่ พี่โน่รู้น้องไหม ไหนจิโน่อยู่ไหน ไหนยายยายอยู่ไหนยายยาย ไหนยายยาย
หืม
อยู่นี่ยายยายอยู่นี่ยาย ไหนน้าแนนอยู่ไหนน้าแนน ไหนน้าแนนอยู่ไหนน้าแนนแนน
มากินโซนนะ
ไหนน้าเจอยู่ไหนน้าเจ
หืม
น้าเจอยู่ไหน
มาหัวครับ
ไหนน้าเจอยู่ไหน
ไม่เหลือใคร
มันก็จะหมดแล้วนะทำใหญ่ไปหน่อย
โอ้ยเบิดแผ่นเลยเว้ยแบบนั้นเว้ย
ใจหน่อยเลย
หัวหวานขึ้นตา
เอานั่งดิ
ให้เพียโน่หน่อยคำหนึ่งเลย
ไหนอ่ะอิ่มแล้วเหรอ
ให้น้องกินด้วยข้าว
เรื่องหลังก็อยาก
กันเนาะ
มาหาพี่ข้าวเลยข้าวน้ำยายกินข้าว มาตาตา
ไม่มาครับไม่มา
ให้จิโน่เอาน้องก่อนเนาะ
น้องกินไม่แป้หรอกเนี่ยน้องไม่นอนมันหวาน
ขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ ไปดูการ์ตูนปะ
มันไปขึ้นน้ำเจ้าคุณเด็กเขาอีกอันนึง
นางบ่ได้มันมาลุยไปดูการ์ตูนให้มันเอาออกไปก่อนนะเฮ้ย เอาว่อง
ให้มาฟังไฟกัน
อืม
เลยก็เปล่า ไม่เรียนก็ผิด
ไปข้าวลงฟูสีกินเนี่ย
อืม ยาแล้วขาหมอยังแพง ฮะ
หัวข้าวร้องหยามอยู่วะ ทำข้าวปลาก็ไม่ค่ะ
อืม
เอาน้องไปข้างน้ำจิโน่
จิโน่เอาน้องไปก่อน
เดี๋ยวก็หาต่อ
อืมสิ
อืม
ไม่ยายา
อืม อืมอืม แล้วก็ยาว
พวงไข่เน้นๆนะครับ อืม
ไม่ซอยเลย ไข่ล้วนๆเลย
อืม
ทั้งแบบ แบบนี้ นุ่มๆข้างในครับ เหมือนลวกให้มันเป็นน้ำเด้อลวกให้มันแบบว่าสุกอยู่แต่ว่านุ่มใน
ซีดไปหามาม่าเลย เวลาที่ไม่ได้ถูกเสือแต่ก็บอก ไม่ได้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 มันอยู่ห้องมาลายอยู่ในลูก
หืม
มันเผ็ดอันนี้ห้องแกน้อยอยู่เนี่ย
หืม หืมหืม หืมเออเออ
ชิตะมันชิตะ มันเผ็ดห้องยายนี่ห้องมาลายอยู่นี่
ขึ้นหมดไปด้วย
ไหนจมูกอยู่ไหนจมูกไหนจมูกพี่หมีอยู่ไหนจมูก หืม จมูกอยู่ไหนนะ
นุ่มครับผม
สี่อย่าดูสิ โอ้ขอ
หาพี่จีโน่ไปมันจะออกเฮ้ย
อืม
โน่เอ้ย จีโน่
ข้าตีนะเจ้านะ
ไปหาพี่จีโน่ไป ไปเหรอ หืม
หืม
ไปไหนอ่ะ
ครับมันบ่ได้ใส่ลูกจี
หืม
ครับมันบ่ได้ใส่
อืม
มาอ้ามดีก่อนลูก
หืม
ฮะ ฮะ อะไร
หืม เจ้าว่าหยัง
ไปไปตาไปแล้วต้น
เอาเอาเอา
เนี่ย
เสียตายิ้มเป๊ะๆอ๋อ
ครับ
หืม
อีกครับไม่กินผักไม่กินผักด้วย
บ๊ายบายก่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ทำพี่น้องแซ่บๆเนื้อ
พอแล้วผักไม่เอา
เดี๋ยวมาจูไข่จูอันนี้ไปเรื่อยๆครับครับนี่
พอแล้วครับไป
จูไก่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจังหวากันครับ